บริการด้านทะเบียนบัตรประจำตัวประชาชน เกี่ยวกับการขอตรวจหลักฐาน รายการ หรือข้อมูลเกี่ยวกับบัตร การติดต่อยื่นคำขอ ผู้ยื่นคำขอที่สามารถขอตรวจหลักฐานรายการ หรือข้อมูลเกี่ยวกับบัตร จากฐานข้อมูลทะเบียนบัตร ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ได้แก่ ผู้ถือบัตร ผู้มีส่วนได้เสียโดยตรง ซึ่งหมายความรวมถึงคู่สมรส บุพการี และผู้สืบสันดานของผู้ถือบัตร ผู้รับมอบอำนาจจากบุคคลดังกล่าว สามารถยื่นคำขอได้ที่ที่ทำการปกครองจังหวัดทุกจังหวัด สำนักงานปกครองและทะเบียนกรุงเทพมหานคร ที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเขต เมืองพัทยา และสำนักงานเทศบาลที่เปิดให้บริการงานบัตรทุกแห่งทั่วประเทศ ค่าธรรมเนียมฉบับละ 10 บาท ประชาชนสามารถติดต่อขอรับบริการได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดที่ทางราชการกำหนด ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึง 16 นาฬิกา 30 นาที